ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่เนื้อว่านรุ่นแรก 2497 จนหลวงปู่ทวดยุคปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะไม่เอ่ยประวัติอะไรมากมายนะครับ แต่เป็นคลิปสำคัญนะครับ เป็นหลวงปู่ทวด เนื้อว่านรุ่นแรกพิมพ์ใหญ่นะครับ 2497 นะครับ ที่หาชมได้ยากนะครับ จะเน้นให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมองค์จริงนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาที่ผมเคารพท่านหนึ่งนะครับ ส่งพระให้ผม มารีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมนะครับ และศึกษา ไปในตัวนะครับก่อนสะสมนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรก 2497 นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกของวัดช้างให้นะครับ สร้างเมื่อปีพศ 2497 นะครับ สร้างด้วยทั้งหมด3พิมพ์นะครับ จะมีพิมพ์ใหญ่นะครับ และพิมพ์กลางและพิมพ์เล็กนะครับ สำหรับองค์ในวันนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับ ซึ่งปัจจุบันหาชมได้ยากนะครับสำหรับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ส่วนมากเราจะเห็นเฉพาะพิมพ์กลางนะครับ กับพิมพ์พระรอดนะครับ สำหรับพิมพ์ใหญ่นะครับ ได้แบ่งออกเป็น3บล็อกพิมพ์นะครับ คือพิมพ์ใหญ่ A นะครับ พิมพ์ใหญ่ B นะครับ คือพิมพ์ใหญ่ลึก และพิมพ์ใหญ่ C คือพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ สำหรับมวลสารนะครับของหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ ประกอบไปด้วย สร้างด้วยเนื้อว่าน108นะครับ และดินกากยายักษ์นะครับ เป็นส่วนผสมหลักนะครับ เนื้อหาขององค์พระนะครับ จะเป็นเนื้อหาที่ฝ่อฟ้ามหนึกนุ่มครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนผสมขององค์พระนะครับ แก่สีน้ำตาลครับ เป็นพระแก่ว่านนะครับ ครับบางองค์นะครับจะมีส่วนผสมของดินกากยายักษ์นะครับ จะเป็นสีเทาดำนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นองค์สีน้ำตาลนะครับคกแรกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ หรือว่า เป็นพิมพ์ซีนะครับ จุดสังเกตนะครับ ที่ไหล ด้านขวามือของเรานะครับไหล่ซ้ายนะครับ จะมีจุดเกินนะครับ เป็นที่มาของว่าพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับครับ ส่วนขององค์พระนะครับ ส่วนผสมขององค์พระนะครับ จะมีคราบน้ำว่านนะครับ จุดสำคัญของเนื้อว่าน2497นะครับหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ จะประกอบไปด้วย 4-5 อย่างนะครับ คือจุดดำครับ จุดดำคือดินกากยายักษ์นะครับ จุดดำเม็ดแดงก้อนขาวนะครับ และสำคัญที่สุดคือแร่กิมเซียวนะครับ ที่อยู่ด้านหลังขององค์พระนะครับ จะมองเห็นชัดเจนนะครับแร่กิมเซียวเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เหมืองแร่ ของท่านอนันต์คณานุรักษ์นะครับ ท่านเอามาแปะใส่ด้านหลังขององค์พระครับ เพื่อให้ มีส่วนผสมนะครับ องค์นี้นะครับจะเห็นแร่กิมเซียวได้ชัดเจนนะครับ เป็นเม็ดสี เงินยวงนะครับส่องด้วยกล้องส่องพระตอนคืนจะมีเห็นชัดเจนนะครับ ครับ จะมีคราบน้ำว่านนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกพิมพ์ใหญ่นะครับ ที่หาชมได้ยากนะครับ ส่วนมากจะเจอแต่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้คือแร่กิมเซียวนะครับ ที่มองเห็นชัดเจนนะครับ ต้องพลิกองค์พระนะครับ ส่วนสภาพขององค์นี้เป็นพระที่อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ ประมาณ 90% นะครับ พระไม่ได้ใช้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ซีนะครับ คือพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนิยมนะครับ เป็นเนื้อสีน้ำตาลนะครับ แต่วันนี้ที่เอามาให้ชมนะครับ ถือว่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้รับกำไรชีวิตนะครับ ถึงเราจะไม่มีโอกาสได้เจอนะครับ แต่เราได้ชมคลิปนี้ก็เห็นพระองค์จริงนะครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณคุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้พระ เป็นวิทยาการแต่ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สภาพ 90% นะครับ ราคาเล่นหานะครับ สนนราคาประมาณแสนปลายๆถึงหลักล้านต้นๆนะครับ สภาพองค์นี้นะครับ ครับ วันนี้ให้ท่านผู้ชมเน้นได้ชมองค์พระนะครับพระ สภาพเดิมๆนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่รุ่นแรกนะครับ พิมพ์ใหญ่ซีนะครับ คือพิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ จะมีคราบน้ำว่านนะครับ และส่วนผสมขององค์พระนะครับ ที่มีส่วนผสม 5-6 อย่างครบหมดเลยนะครับ ทั้งจุดดำเม็ดแดงก้อนขาวนะครับ ครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ2497 พิมพ์ใหญ่นะครับ ครับ เป็นพิมพ์ที่หายากมากครับ พิมพ์ซีนะครับ เราไม่ค่อยได้เจอนะครับ นะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ เก็บไว้อย่างดีนะครับ ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรก พิมพ์ใหญ่ซีนะครับ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ นะครับ มีคราบน้ำว่านตามองค์พระนะครับ เนื้อดูฝ่อฟ้ามนะครับ ครับ เก็บไว้อย่างดีนะครับ ตามอายุไขนะครับ 60 กว่าปีนะครับ พระเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ เป็นคราบน้ำว่านนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ น้ำว่าน ครับ ของเก๊จะทำไม่เหมือนนะครับ จะมีไขว่านขึ้นสีขาวนี้นะครับ ตรงนิ้วมือฝ่ามือนะครับ จะมี ครับ นะครับ ครับน้ำว่านสีขาวนะครับ เม็ดขาวนะครับ เกิดจากขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ ของว่านเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ ครับ แทบจะผุดขึ้นมาแทบทุกองค์นะครับ ถ้าเป็นพระแท้นะครับ ครับ องค์นี้เดิมๆนะครับ จะมีเยื่อว่านไขว่านครบหมดเลยนะครับ ครับ ถือว่าเป็นพระสวยอีกองค์หนึ่งนะครับ ของวงการพระเครื่องนะครับ โอกาสที่เราจะเจอได้รับชม น้อยมากนะครับ ถือว่าเป็นกำไรชีวิตนะครับ ในการเล่นพระเครื่องนะครับ ถึงเราจะไม่ได้เป็นเจ้าของแต่เราได้ชมของแท้นะครับ ครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ ครับ อันนี้น้ำว่านนะครับ จะคุมอยู่ทั่วองค์พระนะครับพระอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ นี่ครับน้ำว่านนะครับ ครับสวยสภาพเดิมๆนะครับ ถ้าพลิกมาด้านหลังนะครับ ครับ จะมีรอยนิ้วมือนะครับ เป็นคราบน้ำว่านคุมทั่วองค์พระนะครับ ครับสำหรับองค์นี้นะครับ สภาพเดิมๆนะครับพลิกตะแคง จะเห็นแร่กิมเซียวนะครับ อยู่ด้านหลังชัดเจนนะครับ ครับ นี่ครับ ผมให้เน้นดูพระนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับ2497พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ซีนะครับ พิมพ์ใหญ่ไหลจุดนะครับ ครับประวัติผมก็เอ่ย มาหลายครั้งนะครับ แต่องค์นี้ผมเน้นให้ดูองค์จริงนะครับ สภาพเดิมๆนะครับครับ ยังไม่ได้ใช้ครับ เนื้อโทนออกสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่านนะครับ องค์นี้นะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดวันนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่ ไหลจุดนะครับ พิมพ์ใหญ่ซีนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ